ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้มื้อนี้สิมานี่เด้อจ้ะ วิธีเอาเอวเข้า ซึ่งเป็นยางยืดนะคะ เพราะว่าเอาเอวเข้ายางยืดกับกางเกงเอวเนื้อผ้าธรรมดาไม่เหมือนกันค่ะ แล้วมาค่ะช่างชาติจะพาเอาเข้านะ อันนี้อยู่ที่28และทีนี้อันนี้อยู่ที่จะเข้า24นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างสมมติเราเอาเข้าข้างละนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หัวซอยมาเรื่อยๆค่ะ ต้องดูด้วยนะคะ ถ้าสะโพกใหญ่อย่าลงมาเยอะนะคะ อันนี้เป็นผ้ายืด ตามตะเข็บเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราหามุมไหนมุมหนึ่งนะ อันนี้ก้นเขาเป็นตะเข็บสองมุมอยู่ค่ะ เราก็ อาศัยสองมุมนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเอาเอวเข้านะคะ เนี่ยค่ะ ต่อเอว เข้าข้างละนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะเย็บ เนี่ยค่ะ เย็บไอ้ตรงนี้เข้าหากันก่อนค่ะ นะคะ แล้วทีนี้ อันนี้ตัวล่างนะคะ ตัดที่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ลักษณะผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดสมมุติว่า25เราก็เข้า25เลยนะคะ หรือ24 24ครึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะยืดไปอีก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ช่างชาได้มุมตรงนี้นะคะ ที่ว่าเอาเข้าโดยที่ไม่มาเอา ปกติก็จะมีเอาข้างเข้าตรงนี้แล้วก็ข้างเข้าตรงนี้ แต่ทีนี้ยีนตัวนี้มันมีตะเข็บสองเกล็ดยาวค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นไป ทีนี้ช่างชาเลยเอาอันนี้เข้าค่ะ เนี่ย เห็นไหมช่างชาตีเกล็ดไว้เนี่ย นี่คือเอาเข้านะคะ หลวม เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็มาเอาไอ้นี่เข้าแล้วเย็บคืนค่ะ ก็จะเป็นลายลักษณะนี้ค่ะ กางเกงเอวยืดให้เอาเข้าเต็มเลยนะคะ ถ้าไม่เอาเข้าเต็มเดี๋ยวก็ยืดอีก แต่ถ้าเป็นกางเกงเนื้อตายก็ สมมุติเอว25ก็25ครึ่งอะค่ะ ถ้ารัดไปก็จะฟิต เนี่ยค่ะ อันนี้คือแก้ไขนี้นะคะ ข้างในเก็บที่ดงที่ได้อะค่ะ เนี่ย จากเอว28ให้เหลือเอว24ค่ะ อย่างสมมุติกางเกงแบบนี้ อันนี้เอวธรรมดานะคะ เอวธรรมดา อันนี้มาเอาก้นเข้าค่ะ เห็นไหม เนี่ย สโลปก้นลงมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้เอวตึงนะคะ ไซส์เดียวกันกับตัวนั้น แต่จะเล็ก ตัวนั้นจะเล็กกว่าเพราะเป็นผ้ายืด เนี่ยค่ะ นี่ลายลักษณะ เอาสันก้นออกค่ะ เนี่ยระดับนี้นะคะ แล้วทำ slope ให้ก้นไม่กระดกนะคะ ทำเป็นตัววีแหลมๆลงมาที่ก้นกบค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็ ลงมาสไตล์นี้ พอเสร็จแล้วก็ล้มตะเข็บคู่เหมือนเดิมค่ะ ติดไอ้นี่คืนเหมือนเดิมเนี่ย ลักษณะเอาเข้าเอวก็เหมือนกันนะคะ เลาะออกมาแล้วก็วัดความปริมาณเท่าไหร่แล้วเราก็มาเอาเข้าเหมือนกันค่ะ สไตล์นั้น เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เราก็จะ ลักษณะ เนี่ยค่ะ อันนี้ลักษณะนี้ ก็จะเอาข้างเข้านะคะ มันมี3สเต็ป โอ้ยขาวโพลนไปหมดเลย เนี่ยค่ะ โอ้ขาวโทษทีนะคะ เนี่ยเอาข้างเข้านะคะ อันนี้ ทั้งสองข้างค่ะ อันนี้จะ แล้วแต่มุมไหนสะดวกอะค่ะ มุมไหนที่ง่ายเราเลือกมุมที่ง่ายอะค่ะ เนี่ย อันนี้อาจจะเอาข้างสองข้างนี้เข้านะคะ ข้างกระเป๋า แต่เอวอ่ะทำเหมือนกันหมดค่ะ เลาะออกมาวัดปริมาณ เสร็จแล้วก็จะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยรอยต่อที่เราตัดผ้าเข้าอ่ะค่ะ เนี่ย คืน แต่ว่าอันตัวนี้จะเอาข้างเข้านะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นตัวแหลมๆ เป็นตัววีลงมาที่ต้นขานะคะ ต้องดูทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูสะโพกไปด้วยนะคะ ดูลูกค้าหุ่นลูกค้าเป็น หุ่นลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าหุ่นลูกค้าสะโพกใหญ่อะไรก็ดูก็ลงมาไม่เยอะนะคะ แต่ สะโพกมันหลวมอะไรก็ไล่ลงมาได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เอาเอวเข้า3สเต็ปนะคะ ว่าเอาเข้าข้างสะโพก2แล้วก็เอาเข้าที่สันก้น แล้วก็เอาเข้าที่เกล็ดค่ะ 3 อย่างนะคะ ให้ดูแต่ว่าแนวทางขึ้นเอวเหมือนกันหมด แต่ว่าให้เลือกมุมผ้ามุมไหนที่แบบว่า อุ้ยเหงื่อออก เป็นคนที่ขี้ร้อน นั่นแหละค่ะ ให้ เอาเข้า3จุด คือหามุมอ่ะ อันนี้ช่างซ่า3ตัวก็ได้3มุมอะค่ะ เลยทำให้ดูค่ะว่าเอาเข้าลักษณะนี้เป็นยังไง ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip.